Map ปิดอ่ะกูจุ้งไม่ได้แค่ map เปิดกูก็จุ้งไม่ได้แล้วมึง map ปิดเลยนะ
อย่าบอกใครนะ มาดิดิ
ไอ้เจ๋
ฮึบ ฮึบ ฮึบชบ
ทีวีว่ะพี่ใช่ไหม
ไหนมีเจอทีวีเหรอ
ไม่ไม่ได้วะ
ซาดาโกะเหรอ
ซาดาโกะจริงเหรอพี่ ซาดาโกะ
นี่ไงตรงนี้ปั่นได้
กลางไป ไม่รู้ไง
ไอติมไอติม
อ๋อไม่ตัวละครัง
ไอติมไอติมคนขายไอติม
อืมโอเค
เฮ้บเฮ้บเจอ
ทำไมน้องเป็นคนใดที่ถูกเจียว
ไม่รู้อ่ะ มันสงสัยมันใส่ perk มาเตี้ยมเตี้ยมไม่มี
ดูจากอะไร
perk แนวนู้นนี่หว่าแปลว่ามันใส่ perk ที่อะไรเกี่ยวกับโทเทมมาวะ
คนที่ถูกเจียว
คือคนเดียวที่เจียวไข่
คนเดียวที่มีไข่นะฮะ เล่นคนละเกนะ ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้อะพี่ไหนไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น เอาไปก่อน ไอ้ห่า
ตกใจอ่ะ น้องน้องถึงได้ออกไงไอ้เหี้ยดีนะเห็น ไอ้เหี้ยแม่งยังวนอยู่
ยังกระทืบเครื่องด้วย ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิมกูไปปั่นเครื่องเดิม
เหี้ยจัมป์สแกร์ไอ้สัตว์
ไรเตรียม พี่กับเพื่อนปั่นเครื่องเดิมอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปั่นเลยใครใครอยากทำอะไรทำเลย
เพื่อนเราเพื่อนเพื่อนโชว์เพื่อนโชว์
ไอ้เหี้ยโคตร คือแบบ ความเหี้ยคือแม่งมาโผล่หลังน้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องปั่นเครื่องเดิมมาจริงเครื่องนั้นอ่ะมันใกล้แล้วอ่ะ
กระทืบซ้ำแล้วมั่ง
พี่ไปแตะแล้วรอบนึงอ่ะเพื่อนโดนไล่อ่ะหน้าหน้าไปแตะอยู่นะ พี่มาปั่นหน้าประตูฝั่งนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยหมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่รู้ว่าแม่งจะโผล่มาตอนไหน ก็เห็นมันแบบภาพลางๆอ่ะ
โหลงไปเยอะเลยมันกระทืบ เสียงอะไรวะ โอ้เสียงเพื่อนล้มไอ้เหี้ยคุณเสียงเหมือนหมาเลย
คนร้อง
เสียงเหมือนหมาโดนรถเหยียบเลย
เกือบเกือบเครื่องระเบิด
เก้าเก้านะเครื่องนี้
โอเค
หน้าประตู
แล้วถ้าเกิดเป็น skill check อะ
จะไปช่วยเพื่อนเลยเดี๋ยวจัดการเอง
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอเค ไม่ไปอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อยไม่ทัน
ไอ้มันกลับไปหามึงจะเฝ้าเหรอ มันเปิดตู้ทำไม
เช็คไงเช็คไง
เห็นไหม
อ่ะพี่รับให้แล้ว
กูเจ็บเอา
ไม่เจ็บไม่เจ็บมันตีเพื่อนมันตีเพื่อน
เอา
มันตีโดนเพื่อน
ตีเพื่อนตอนอยู่นั้นเหรอ
เจมเจมมาช่วยมาช่วยพี่มาฮิวพี่หน่อย ตรงที่เพื่อนโดนแขวนเมื่อกี้
อยู่ไหน ตรงที่เพื่อนโดนแขวนกูเลี้ยวเลย พี่
ไหนวะ
ไหนอะ
เตี้ยมมันอยู่ไหน
อย่าหันมาหันมาหันมา
เฮ้ย
จูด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 
แรงแรงคันนี้แรงคันนี้แรง
เออ
โดนแรงถัง
เอา
มันโดนแทงหลัง
อ๋อเพื่อนมีแทงหลัง
ใช่ไปปั่นเครื่องท้ายเถอะนี่ไงเตี้ยม
เอ้ยทำไม
เดี๋ยวละ
ไหนอะ
ตรงใกล้ๆนั้นเลย เดินมาตรงกลางอ่ะมันอยู่มันอยู่แบบใกล้ๆตรงที่เพื่อนโดนแขวนอ่ะ
เห็นพี่แล้วพี่ยังอธิบายอยู่นะ ใจเต้นเลยพี่เหมือนเจอเนื้อคู่
ใครปล่อยก่อนแพ้ดีวะเอาจริง
เออ
น้ำตาคุ้นๆนะ คือแบบใครไปใครปล่อยก่อนแพ้พี่รู้สึกงั้นเลยเห็นไหมใจพี่นิ่งอ่ะคือพี่รู้สึกอะว่าแบบเออ พี่คือพี่รู้สึกเลยรู้สึกเลยว่ามึงไล่กูทำไมกูรู้สึกเลยเนี่ย
คนคนละ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
เฮ้ยพี่เครื่องเก้าเก้าพี่ติดแล้วเหรอ
อันเนี้ย ติดติดไปแล้ว
เอ้า
กดผิด
อ๋อ
เฮ้ย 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 ไอ้ชาย เฮ้ยไอ้ชาย เอาไม่ไม่กระทืบไม่กระทืบกูทั้งวันอ่ะ
เสร็จแล้วพี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาเตะเอาจุดเลยไหม
จุดเลยก็ได้ จุดเลยก็ได้ฝากเปิดประตูด้วย ฝากบอกพ่อบอกแม่กูด้วย
เออ
ฝากบอกพ่อบอกแม่ด้วยว่ากู
จุกอยู่แถวไหนบอกกันหน่อย
หน้าประตูเฮ้ยฮึบ
จุก
ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ไอ้เหี้ยแม่งกระทืบ ชิบหายฮึบ
เอ่อพี่จำประตู
เฮ้ยเฮ้ยอ่ารู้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 
ที่ตรงเครื่องที่เราปั่นกันสองคนได้ไหม เออนั่นแหละประตูนั้นประตูนั้น เปิดไหมไหมเปิดเลยไหมหรือรอพี่
เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอเคโอเค
ไม่เว้ยไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ให้เล่น เฮ้ย ฝั่งไหนแล้ววะ
อ่า
เฮ้ย โนวันไหมเนี่ย โนวันนั่นไงกูว่าแล้ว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 โนวันจริงด้วย
อืม ซาโยนาระพี่ชาย ซาโยนาระ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แบบ
ซาโยนาระพี่ชาย
รักกูทุกคนแหละ กดไว้กดไว้กดไว้หนุ่มหนุ่มหนุ่มโกรธเหรอเฮ้ยตาตาแดงเลยเฮ้ยตาตาไฟเลยอะ เฮ้ยโกรธจัดอะตาไฟอะเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยโกรธจัดอะบอกเลย
คือแบบถ้าเจอโนวันนี่คือรักกันทุกคน
ไอ้เหี้ย นี่ตาไฟอะตาลุกอะตาลุกบนไฟอะเมื่อกี้ น่าจะแต้มพี่น่าเยอะกว่าเพื่อน
โอ้โหพี่เป็นคนที่ใส่
เอ้ยไม่เยอะว่ะ
ใส่มาจัดเต็มมากเลยอะ
ดูดิมันเอามาดูดิ <laughs>